สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับพี่ๆที่ นะฮะติดตามนะฮะนะครับก็ มาพบกันก็เอาหลวงปู่กู่วัดมหาวันมาให้พี่ๆพิจารณานะครับเกหรือแท้ก็ ลองพิจารณาเองนะครับนะฮะนะครับ นะฮะ อันนี้พระพิมพ์ใหญ่นะครับนะฮะ ขยายดูเนื้อหลวงปู่หน่อย นะครับ ดูเนื้อดูหินนะฮะ พระ รอดกู่วัดมหาวันนะฮะสังเกตนะฮะพระจะเอียงไปด้านขวานะฮะเอียง ไม่เอียงมากก็เอียงน้อยนะครับแต่ละพิมพ์นะเอียงเอียงนะครับ สาเหตุที่เอียงนี่เพราะอะไร นะครับตอนยกพระออกจากพิมพ์หรือเปล่าตอนดันนะฮะตอนดันพระออกจากพิมพ์หรือเปล่า นะครับผมก็ไม่แน่ใจผมก็ยังหา กำลังหาข้อมูลกำลัง กำลังลอง ตั้งสมมติฐานไว้นะครับนะฮะ บางองค์ก็ตรงนะฮะนะครับบางองค์ก็แลจะ เอียงขวานะครับแต่ส่วนมากเอียงนะครับแต่ละองค์แต่ละพิมพ์นะครับพี่ๆนะฮะ เหมือนองค์นี้นะฮะหลวงปู่ก็นะฮะไหล่ซ้ายอยากยกนะฮะนะฮะไหล่ขวาจะต่ำนิดนึงนะฮะเหมือนพระเอียงนะครับ นะครับ นะครับอันนี้พระพิมพ์ใหญ่นะครับนะฮะ หินอุดตามช่อง ตามใต้ขานะครับนะฮะ หิน หินนะครับไม่ใช่สนิมเหล็กนะครับถ้าสนิมเหล็กจะไม่มีจุดขาวขาวฝุ่นขาวขาวนะครับเกิดมา เกิดก่อนหินนะฮะเกิดก่อนหินเป็นเชื้อคล้ายๆเติม ก่อนเติมให้หินหินโตนะฮะหินเกาะขึ้นมาให้หินโตเป็นก้อนขึ้นนะฮะนะครับ นะครับ เป็นเชื้อประมาณนั้นนะนะครับเดาเอานะครับนะฮะ ส่วนเนื้อพระกู่วัดมหาวันนะฮะผมเข้าใจว่าเป็นเนื้อดินเนื้อดินนะครับ นะครับบางองค์ก็บอกเนื้อแร่เนื้อแร่นะครับนะฮะ เอาหินอะไรนะหินอัคนีมาทำหรือเปล่าดำๆหินภูเขาไฟ หรือเปล่านะครับนะฮะ แถวแถวลำพูนนะฮะแถว โซนทางภาคเหนือผมว่าไม่มีนะนะครับหินพวกหินอัคนีนะครับมันจะเป็นพวกหิน หินอะไรล่ะหินแปรหินตะกอนนี่แหละนะครับนะฮะแล้วก็ ส่วนที่หุ้มส่วนที่ เป็นหินในองค์พระก็คงเป็นฝุ่นที่มันแปรออกมานะครับมาตกค้างและเกาะ ตามองค์พระนะครับนะฮะ นะครับเกิดหินนะครับ อันนี้พระพิมพ์ตื้นนะครับนะฮะ นะครับ ใบโพซ้อนนะครับ มองลองส่องไปลึกๆแทบทุกองค์จะเป็นเป็นเป็นโพซ้อนนะครับนะฮะเป็นเหมือนองค์นี้นะครับนะฮะ นะครับ ก้านใบโพนะฮะคมนะฮะ ก้านเล็กๆนะครับนะฮะ ก้านใบนะครับไม่ใช่กิ่ง นะครับไม่ใช่กิ่งโพนะครับกิ่งนะครับเป็นก้านนะครับละเอียดงานเขาละเอียดนะครับมีทั้งสองใบเลยนะครับก้านนะฮะ นะครับ เนื้อเนื้อจัดนะฮะเนื้อดินพระองค์นี้นะครับจับหลวงปู่บ่อย ถ่ายให้พี่ๆดูบ่อย อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ดูด้วยกันก่อนเอาพระสวยๆมาให้ดูนะครับ นะฮะ พี่บางท่านก็บอกเก็บเก็บไว้คนเดียวเถอะ นะครับพระใหม่นะครับเก็บก็คลังคนเดียวอ๋อเอาเก็บก็เก็บนะครับเก็บอยู่แล้วล่ะครับนะฮะ นะครับ ใครจะกล้าขายอย่างนี้ดูสิ หาอีก หาอีกเท่าไหร่ถึงจะได้แบบนี้นะครับนะฮะ นะครับ หูชัดเจนนะครับพระพิมพ์เล็กนะครับ ลองสังเกตหูด้านตรงนะครับฝั่งขวามือ หลวงปู่ถ้ามองไกลๆเหมือนขีดลงนะครับนะฮะ แต่ฝั่งซ้ายเหมือนเหมือนจาก ระหว่างหางหางคิ้วนะฮะเหลี่ยมคมๆนะนะฮะหางคิ้วเห็นไหมครับ นะครับหางคิ้วนะฮะเหลี่ยมคมๆแล้วโค้งแบะออกนะฮะแบะออกนะครับ นะครับ มองด้านตรงจะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้ามองด้านข้างเนี่ยสามเหลี่ยมนะฮะตรงนี้คือด้านหน้ามุมหน้าของเขาเขาหนานะครับนะฮะหนากว่าฝั่งขวามือนะครับ นะครับตั้งข้อสังเกตนะครับนะฮะเป็นพระพิมพ์เล็กนะครับนะฮะ นะครับ อันนี้ก็หลวงปู่พิมพ์เล็กอีกองค์หนึ่งนะครับ นะฮะ คาบสีทอง นะครับมีทุกองค์นะครับพระองค์เมื่อกี้นี่ก็มีแต่มีเกิดน้อยๆเป็นคล้ายๆไขไขของดินไขของ ไขถ้าว่าไขดินก็ไม่ใช่นะครับเราก็พิสูจน์ทราบไม่ได้ยืนยันไม่ได้นะครับว่าไขที่มันเกิดขึ้นติดองค์พระนะฮะ เกิดจากอะไร นะครับนะฮะ แต่เป็น แต่เป็นกรุแน่นอนนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะธรรมชาติสร้างมานะครับพี่ๆนะฮะ นะครับ หลวงปู่พิมพ์เล็กนะครับ นะฮะ นะฮะ เนื้อใสปิ้ง นะครับใสเหมือน เหมือน เหมือนคนอายุประมาณสักเท่าไหร่ดีล่ะถ้าดูเนื้อดูผิวพรรณนะครับ นะฮะไม่ถึงสามสิบดีแล้วนะฮะนะครับ นะฮะ ดูเหลี่ยมเหลี่ยมตรงขอบ ด้านฝั่งซ้ายมือนะครับผมจะขยับลงไปผมจะ ผมจะหมุนดูความลึกของหลวงปู่องค์นี้ดูเกศพาพี่ๆดูเกศพระหน่อยนะครับ นะฮะ ผมชอบพระองค์นี้ก็สวยนะครับนะฮะ นะฮะเหลี่ยมที่เขาขุดลงไปนะครับสังเกตนะครับนะฮะ มือผมอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ก็ขออภัยนะฮะ นะครับ นะครับ หูเห็นไหมครับ พอหู เราขยับมาฝั่งนี้หูฝั่งขวา นะครับเมื่อกี้พระพิมพ์เล็กเหมือนกันนะฮะที่ที่ให้ดู ก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะฮะทีนี้เรามาดูหูขวาเห็นไหมฮะที่มันโค้งแบะออกนะฮะคือส่วนหน้านะฮะถ้ามองด้านข้างเข้าไปนะครับเป็นสามเหลี่ยม นะครับ นะฮะเส้นข้างหูนะครับหินเกิดนะฮะ นะครับหินเกิดหุ้มนะฮะ นะครับ แหลมลงไปใต้หินเลย นะครับซุ้มต่างๆนะครับ ข้างแขน หลวงปู่ก็มีหินนะครับนะฮะ ดูเม็ด ใบโพซุ้มต่างๆเขาไล่ลงมานะครับพระไม่มีปีกนะฮะมีนิดเดียวเห็นไหมฮะมีมี มีเหมือนรอยขีดไปขึ้นไปข้างๆพระนิดเดียวนั่นแหละฮะคือปีกพระนะครับคือ อยากจะบอกว่าปีกพระนะผมว่าไม่มีหรอกนะครับเป็นเหมือนพระทำมาใหม่ทำขึ้นมาใหม่แล้วปีก มันมันเลอะเทอะ <laughs> เอ้ยพูดผิดวะเนี่ยนะครับคือมัน ว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> ขออภัยขออภัยมัน ไม่ได้ไม่ได้ไปว่าใครนะครับคือคือตั้งข้อสังเกตก็แล้วกันขออภัยถ้า ถ้าไป ล่วงล้ำคนอื่นนะครับผมก็ไม่ไม่ชอบที่จะไปก้าวก่ายคนอื่นนะครับนะฮะ ถ้าปลอมก็ปลอมผมคนเดียว <laughs> โอ้ยหลงเลย หลงทางเลย <laughs> เมื่อกี้ พูดออกมาได้ยังไงเนี่ย นะครับก็จริงอ่ะมันเรื่องจริงนะฮะ เห็นปีกนะฮะนะครับ ก็ก็ขอพูดหน่อยกันแล้วกันนะครับก็คือคือเอาเรื่องจริงที่มันปรากฏที่เห็นตาม ตามสื่อต่างๆครับนะฮะนะครับ อ้าวมาถึงหลวงปู่พิมพ์ต่อแล้วเอาตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่ นะฮะ นะครับ นะฮะ กิ่งเนี้ยกิ่งถ้าเป็นกิ่งโพแล้วไหล คมๆไหลมาก้านใบนะฮะ ใบบนนี้ นะครับ เหลี่ยมใบสองเหมือนมีมีปลายใบสะบัดหรือเปล่านะครับ บางครั้งมัน มันก็มองไม่ออกนะครับคาบคาบที่เขาคุมนะฮะเขาปิดรูปต่างๆไว้นะครับ นะครับ นะฮะ นะครับอย่าลืมนะครับการเกิดหินนะฮะการเกิดหิน สนิมเหล็กนะฮะย้ำอีกนิดนึง นะครับว่าหินที่เกิดตามนี้นะฮะตามตามตามฐานหลวงปู่นะครับมีฝุ่นสีขาวๆนะครับนะฮะ หินกับฝุ่นนี้ของคู่กันเลยแยกสิ่งไหนสิ่งหนึ่งออกจากกันไม่ได้นะครับนะฮะนะฮะงั้น งั้นก็หินปลอมเลยสมมติว่าไม่มีสีขาวคู่กับหินนะฮะ นะฮะ จบเลยสีขาวเหมือนเหมือนในใต้ฐานหลวงปู่องค์นี้นะฮะฐานฐาน นะฮะ เขาอาจจะเกิดหินนะฮะหลังจากขาวดำขาวแล้วสีขาวนี่แหละเชื้อหินนะครับผมว่า นะครับเผอิญ เผอิญหลวงปู่โดนจับ <laughs> จับล้างอาบน้ำนะครับนะฮะก็เลย นะฮะ สีขาวจบณตรงนี้นะครับนะฮะคงไม่มีโอกาสเกิดอีกแล้วสีขาว นะครับนะฮะ นะครับตรงอ่านี่ฮะนะฮะขยายให้ดูนะครับตรง ตรง ขา ขวาหลวงปู่นะครับนะฮะตรง ตรงตรงอ่า นะฮะตรง หน้าแข้งด้านใน นะครับสีขาวๆนั่นแหละฮะคือตัวเกิดหิน นะครับนะฮะ นะครับ ด้านบนพอเห็นไหมพระล้างออกแล้วฮะส่วนส่วนมากอะสีขาวที่เขาเกิดขึ้นแล้วก็แข็งตัว นะครับเป็นขุยบางครั้งก็เป็นขุยเป็นหินมั่งเป็นขุย ขุยขุยแดงๆหลุดออกมามั่งนะครับมันมันมันเราก็ไม่รู้ว่ากฎของหินนะฮะวัฏจักรของหินการเกิดหิน เราก็ไม่ได้เรียนรู้นะครับ เรียนตั้งแต่อะไรล่ะ หินแปรหิน อะไรอัคนี แล้วก็หินหินตะกอนนะครับอันนี้น่าจะหินตะกอนนะ นะครับที่มาเกาะ นะฮะเป็นเศษฝุ่นเศษตะกอนนะฮะแปรกลายแปรแปรกลายเป็นตะกอนนะฮะสลับกันอยู่นี่ นะครับการ เกิดของไอ้วัฏจักรของหินนะครับนะฮะ นะครับ อึ๊บ เข้มเหมือนแขกเลยหลวงปู่นะครับ เข้มเหมือนไอ้ เหมือน ผู้ชายผิวเข้มนะฮะ เหมือนเหมือนเหมือนโซนบ้านเราก็เหมือน เหมือนประเทศไหนดีล่ะ นะครับ ถ้า เข้มๆก็ต้องนะอินโดนีเซียนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะครับสีเข้มๆนึกผมผมเห็นหลวงปู่องค์นี้ผมก็นึกถึงถึงถึงเอเอเออ่า ถึงแขกถึงไอ้ผู้ชายที่ผิวเข้มๆในต่างชาตินะฮะนะครับ นะครับ มองมองไปมุมนั้นคงไม่บาปหรอก <laughs> ก็ นะครับ หลวงปู่พิมพ์พิมพ์ใหญ่เอาเกือบออกพิมพ์เล็ก นะครับดูหินดิ หินตรงหน้าตักหลวงปู่เนี่ยมีสีขาวบ้างไหมเห็นไหมฮะ นะครับ นะฮะหัวเข่าที่แหลมๆฮะใต้หัวเข่ามานิดนึงนะฮะนะครับนี่แหละ นะครับ นะฮะถ้า ถ้า ถ้ายังไงล่ะคือคือถ้ามีพระแบบนี้ต้องมีสีขาวปนกับหินนะครับนะฮะ นะครับก็ไม่รู้ว่าพี่ๆจะพิจารณานะครับว่าที่ผมเอามาให้ดูนี้ใช้ พระเก๊หรือพระแท้นะครับนะฮะนะครับก็ พิจารณาเองนะครับนะครับ นะครับ ครบทุกองค์หรือยังนี่นะครับนะฮะ นะครับก็ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ นะฮะ ที่เข้ามารับชมนะครับ นะครับหินหินตรงกลางนี้นี้นะครับปกติเขาเป็นเป็นเป็นแผ่นดินนะครับแผ่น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 ฝา ฝาฝาตุ่มน้ำนะครับนะฮะอันนี้ด้านในของตุ่มนะครับที่สีขาวๆหินเกิดบางเป็นพี่ผิวพี่ผิว นะเป็นพี่ผิวขอบด้านในนะครับพี่ผิวหินไม่เป็นก้อนโตนะฮะ นะครับอยู่ในอากาศอับนะฮะในอากาศอับ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะพระไม่อยู่ในไหหรอกผมว่านะครับเพราะว่าด้านในไหนี่เป็นหิน ผมก็เคยเห็นนะเป็นหิน เรียบๆนะฮะนะครับไม่มีพระเข้าไปอุดอยู่ด้านในนะครับนะครับ นะครับดูข้างพระนะฮะดูดูการเกิดหินพิผิวนะฮะข้างหลวงปู่พิมพ์เล็กสององค์นี้นะฮะช่องว่างนะฮะหินเกิดพิผิวนะครับเกิดด้านในเขาเกิดอย่างนี้นะครับนะฮะ นะครับ นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่มารับชมนะฮะ เอาเมื่อกี้ผมว่าจะหมุนดูฐานรอบๆให้พี่ๆดูหน่อยนะครับฐานแต่ละองค์นะครับนะฮะ นะครับว่าแตกต่างลาดกันยังไง นะครับ นะครับ นะครับดูฐานแล้วเห็นเส้นน้ำตกหรือเปล่า <laughs> นะครับก็ว่าไปนะครับดูธรรมชาตินะครับดูฐานดูก้นพับนะฮะ ลักษณะก้นพับองค์นี้ดูได้เลย นะครับหิน หินติดด้วยนะครับตรงตรงข้างๆตรงข้อที่ รอยนี้เป็นผมก็งงนะรอยพระออกเขามีรอยเสียบเสียบขึ้นนะฮะแต่ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับมุม มุมนี้หรือมุมด้านซ้ายอยู่ตรงไหนผมก็งงแล้ว <laughs> นะครับแต่ไม้ดันออกแน่นะครับหินติดตรง หัวฐานใต้ล่างนี่ฮะนะครับ นะฮะ นะครับ อันนี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่ดูเข่าได้เลยนะฮะพิมพ์ใหญ่เข่า นะฮะอันนี้ก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะฮะหมุนเร็วๆหน่อยนะครับนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นพระพิมพ์ใหญ่เข่าอย่างนี้นะครับ นะฮะนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นะฮะ อันนี้เข่าไม่สมบูรณ์เป็นพระพิมพ์ตื้นนะฮะอันนี้ชี้วัดไม่ได้พระอาจเขาปั๊มไม่ไม่ไม่เต็ม นะฮะ นะครับ พิมพ์ต้อ นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับพิจารณา นะครับ สวัสดีครับ